ก้าวสู่โลกใหม่ แห่งเทคโนโลยีความงาม รมรวิน ทุกมิติความงามสัมผัสได้ หลุดกรอบความงามในแบบเดิม ล้ำกว่าทุกเทรนด์ ยกระดับความมั่นใจให้คุณไปอีกขั้น Skin Quality ที่สุดเรื่องงานผิว ลดเลือนสิวฝ้ากระ เทคนิค Lifting Select Frame Selection ยกโครงหน้าย้อนเวลาให้ชั้นผิว Light and Shadow มี สร้างมิติให้ใบหน้าเล่นแสงเงา Conceal Selection เก็บรายละเอียด ซูมแค่ไหนก็มั่นใจ ดูดีทุกมุมมอง จะซูมใกล้หรือไกลก็เอาอยู่ เปิดทุกมิติความงามในตัวคุณได้ที่ Romrawin Clinic ให้คุณดูดียิ่งกว่าในแบบที่เป็นคุณ รมรวิน for the better you.